เดี๋ยวเราจะมาทำต้มยำทะเลกระทะเดือดกันนะจ๊ะทุกคน พอน้ำเดือดแล้วเราก็มาใส่ข่าลงไป ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง เราก็มาใส่ผงมาม่าต้มยำลงไป แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาลงไป ของมาม่าต้มยำแล้วก็บีบมะนาวสดลงไปด้วย เพื่อความหอม แล้วก็ใส่เส้นมาม่าลงไป ก็ใส่ปลาหมึกลงไป หนวด แล้วก็ใส่กุ้งลงไป ใส่หอยแมงภู่ลงไป สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบป้านิดกับลูกชายช่องม๊า พาEats นะคะวันนี้ป้านิดมีเมนูแซ่บๆแซ่บแซ่บมาก
เด็ดมาก เด็ดมาก น่ากินมากครับ คุณผู้ชม
นะ
อ่ะเปิดเลย นี
นี่ค่ะ
่ มาม่าต้มยำทะเลเดือด
มาม่า อู้ร้อน
ทะเลอะไรนะ ต้มยำทะเลกระทะเดือด
กระทะเดือด
อื้อหือดูปลาหมึก
นี่กระทะเดือดจริงๆ เบาๆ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 
อ่าเบาเบาเดี๋ยวจะกินกันแล้ว
ปิดเลยดีกว่า
อ่าเบาเบาก่อนเบาเบาแค่นั้นพอ
ปิดเลยนะ
เออ
ปิดเลยแม่ปิดเลย
เออ นี่คุณผู้ชม
มากินด้วยกันมากินด้วยกันเพื่อนๆนี่นี่มากินด้วยกัน
โอ้ คุณผู้ชมด
มีมีอะไรใส่เลยนะใส่หมึก
ู น
ใส่กุ้งีใส่หอย
่ ตัวตัว
แมลงภู่
หอยแมลงภู่กุ้ง
ดีแต่หน้าแม่เดี๋ยวดีแต่หน้าแม่
นี่คุณผู้ชม นี่หนวดเบิ่มเลย
หนวด หนวดหนวดมีกุ้ง
นี่เส้นคุณผู้ชมนี่
อืม
น่าทานมาก แล้วก็นี่กุ้ง
หอยแมลงภู่
กุ้ง
กุ้ง มากินด้วยกันเพื่อนๆแซ่บมากแซ่บมาก
ไปกินด้วยกันครับ
มากินด้วยกันจ้าก่อนกินปานิดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งมาแจ้งเตือนนะคะเราจะได้มีคลิปใหม่ๆไว้ดูกันค่ะมาค่ะ
กินกันเลย อ่ะมากินด้วยกันครับอืม
<coughs> ตอนนี้เสียงหาย
โอ้แซ่บมาก อืมแซ่บมากอ่ะ
ครับต้นน้ำหน่อย
หมูแซ่บจริง
ปิดไปเลยนะไฟร้อนไม่ไหวเดี๋ยวกินไม่ไหว
นี่คุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวกินไม่ได้คุณผู้ชม ต้มในหม้อนี้เลย
กระทะเดือด
อืมกระทะเดือด
อร่อย
เป็นไง ใส่
อืมเครื่องเครื่องของเขาก็อร่อยอยู่แล้วไงเราก็มาใส่สมุนไพรสดเข้าไปอีก
ใส่พริกเผา อ่าใช่
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงอืม
แล้วก็ใส่รวมถึงพริกพริกเผาคั่วอีกอืมให้มันแซ่บให้มันแซ่บ
ใช่พริกของเราอีก แซ่บเข้าไปใหญ่เลย
หู
แซ่บมาก
อร่อยจริง
เดี๋ยววันนี้จะร้องไห้ผมรู้นะวันนี้
อือหือ
โอ้ร้อน
อร่อยมาก
อือ
อืม
อือชอบมาก
มันยิ่งเขาเรียกใส่ใส่คือผงของมันอ่ะมันอาจจะมีรสชาติที่เป็นต้มยำนะแต่มันไม่ถึงเครื่องพอใส่
เราก็ใส่สมุน
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ของสดลงไปอีก
รวมถึงใส่น้ำมะนาวเข้าไป มันจะแบบอือหือ
อือหือ
ไม่ยากแล้วก็นะ อืมหนวดคุณผู้ชม หนวดบิ๊กมาก
ร้อน อืม ตัวน้ำเพลินเลยอีกแซ่บอ่ะ
อืม
แซ่บมาก
อืม ไปซื้อเขาหม้ออย่างเท่าไหร่นะ
กุ้ง โอ้ร้อน อืมไม่ได้เอากระดาษแผ่นใช้กระดาษม้วน
อื้อหืออร่อยมากคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะเก็บไปกินไหมนี่มันร้อนๆอย่างเงี้ย ผ่าหลังเรียบร้อยแล้ว แกะไม่ได้ร้อน
เออร้อนกุ้งร้อนระวังนะ
ร้อน
ปล่อยให้มันเย็นก่อนกินอย่างอื่นก่อนกินอย่างอื่นก่อน
นะ
กินอย่างอื่นก่อนมันร้อนเอากุ้งออกมาก่อน กุ้งกุ้งมันเก็บความร้อนคุณผู้ชมในเปลือกมันอะมันจะกินยาก
โอ้ เส้นเขากลมๆนะ เป็นไม่ใช่แบบมาม่าอีกอย่างเนี่ย
อือหือ สดชื่นบอกเลย
ความร้อนใส่หน้า <laughs>
วิทวิท
จะวิดโดนหน้าแม่เนี่ย
ปลาหมึกแม่แท้ไปมั่งยังอ่ะ
ได้มาชิ้นหนึ่ง
อ่ะชิ้นหนึ่งไป
อืม
อืม หอยแมลงภู่คุณผู้ชม
โอ้ย ไม่ได้ร้อน <laughs> ร้อน
จะหาหอย อ๋ออันนั้นมันหอยหอยอะไรนะ
อันไหนอ่ะ
หอยนิวซีแลนด์
อ๋อหอยแมงภู่เนี่ยแมลงภู่นิวซีแลนด์น่ะตัวใหญ่ไม่มีหรอกตลาดบางกะปิไม่มี
อืมตัวมันใหญ่ แต่แต่คุณผู้ชมรสชาติอ่ะคิดว่าหอยแมลงภู่อร่อยกว่านะ อันนั้นมันดูชืดๆอ่ะไม่มีกลิ่นทะเลเท่าไหร่
โอ้ ยอะไรจะมาอร่อยเท่ากับของไทยเราอะทุกอย่างอร่อยหมด
อืมร้อน คุณผู้ชมร้อนๆเลยอ่ะ
อืม แม่ไม่กล้ากินไวเลยร้อน
จะเปิดไฟก็ไม่ไหวแล้วมันร้อนเกิน
ไม่เอาละ
เอาหนวดปะ
ไม่เอา
นี่หนึบมากปลาหมึกอันนี้ หมึกอินโด <laughs> ไม่ใช่หมึกไข่
อืม
<laughs> อร่อยมากคุณผู้ชม หืมวันนี้ ย้วยน้ำลายไหลเลยทะเลเดือดเดือดเลย
อร่อยมากแซ่บมากเลย ซดน้ำยิ่งอร่อยยิ่งแซ่บ มาเติมข่าตะไคร้สดลงไปด้วยอ่ะ
อืมมันหอมอ่ะ
หอมมาก คองคอ กุ้งแม่เอากรรไกรผ่าหลัง ผ่าหลังไปแล้ว มันมีไข่ด้วย
อื้อหือ
อืม
อร่อยอ่ะ อร่อยมากคุณผู้ชม
แซ่บมาก
ผมว่าเอากุ้งออกมาหลายๆตัวก่อนดีกว่านี่คุณผู้ชม
จะได้เย็นๆใช่ไหม
เออมันร้อนเกิน
แกะยาก
ขนาดผ่าแล้วยังแกะยากเลยอ่ะ อืม สาวเส้นให้พีกินอีกแล้ว <laughs> นี่คุณผู้ชม เดือดเดือดกันไป
อืม อืม ชอบซดน้ำมันแซ่บ
สุดนะ เนอะน้ำมันแซ่บเนอะ
อืม ไม่เอาเลย
อืม อืมครับมาก เมนูนี้อยากกินมานาน
ชื่นใจ
อันนี้ทะเลนี่แล้วแต่คนเลยนะอยากอยากทานอะไรบ้างคุณผู้ชมก็เอามาใส่เลยนะ
อืมอยากใส่อะไรก็ใส่ได้ทุกอย่างใส่ได้ทุกอย่าง
อาหารทะเลมันเยอะหนึ่งใส่เนื้อปลาดอลลี่อะไรก็ว่าไป
ใส่ปลาก็ได้อืม
เออปลาเก๋าอ่ะเนี่ยเนื้อมันโอเคนะเขามาใส่ TomYum อย่างเงี้ยอร่อย
อืม
เนื้อปลาเก๋า แต่อาจจะมีราคาแพงนิดนึงเนื้อปลาเก๋า ไอ้นั่นก็ได้เนื้อปลา อะไรนะปลากระพงก็ได้ อืม
อยากกินตะไคร้หอมจัง
กุ้ง
ข่าตะไคร้หอม
หืมกุ้งหัวมันมาก อืม ว้าว สะใจ
สะใจ
สะใจไวโจ นี่คุณผู้ชมควันโกะดูเลยว่าร้อนไม่ร้อน อืม วิดน้ำกันแล้ว
เยอะน้ำเมื่อกี้ว่าน้ำเยอะนะ
วิดน้ำวิดน้ำ
ไปมาซดน้ำมันใหญ่เลย
วิดน้ำอร่อยมากคุณผู้ชมวิดน้ำแล้ว
หอมทั้งคู่
อืมหอมหน่อย
ลืมเอากระดาษแผ่นมาวางเป็นกระดาษม้วน
ไม่เป็นไร แซ่บ
มาเลย อืม อร่อย
นี่คุณผู้ชมจะกินโชว์แล้วนะบอกเลย นี่อันนี้ตัวเด็ดเลย แม่
ยกให้
อือหือ ร้อน อือหืออร่อยมาก
เนื้อหนาเนาะ
อืม
แบบ
หมึกโดต้มไม่มีเละ
วิกน้ำมันจะแห้งแล้ว <laughs> แซ่บมาก
อร่อย กุ้งอร่อยเลย ร้อน
อืม ไข่กุ้งก็มีเนี่ย
อืม หอยแครงเอ้ยหอยแมลงภู่ อุ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อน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 คุณผู้ชม มันไม่ต้อนรับเรา <laughs> มันปิด <laughs> ดูดิ แกะไม่ได้ไว้ก่อนตัวนี้
โอ้แซ่บอะไรเหรอ
หอยแมลงภู่มันแกะไม่ได้มันปากมันปิด อือหือ ก็ไม่เกลือ
โอ้ อืม ทั้งช้อนทั้งมือแล้วแม่ <laughs> ทั้งช้อนทั้งมือแล้ว
อือหือ
อืมเส้นเขาคล้ายๆอะไรพวกราเมงหรือเปล่าวะมันคล้ายๆ
มันมันเหนียวใช่ไหม
อ่า
มันเหนียว
มันหนึบมันเหนียว
มันเป็นมาม่าอีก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 เส้นหนึ่งคุณผู้ชม
อืมไข่กุ้ง
จะราคาแพงกว่ามาม่าปกตินิดนึงแต่เส้นมันได้เส้นที่เหนียวนุ่มอร่อย
เมื่อกี้บอกว่าน้ำเยอะกันบ่นกันนะ
อืม
ไปร้อน
ร้อนไว้ก่อนไปก่อนกินอย่างอื่นก่อนแม่
กินหัวกุ้งก่อน
นี่คุณผู้ชม กินคนเดียวเลย อือหือ อืมเยอะ
อืม
วันนี้ทะเลเยอะมาก อืม อืม
อากาศตัวแรงร้อน
แต่สดแรงนะร้อน
ตะไคร้หอมดิ
อือหือ เส้นยังร้อนจีอยู่เลยแม่
อืม
อื้อหือ อร่อยมากคุณผู้ชม สดชื่นมาก
แซ่บสะใจ
วันนี้ได้กินคุ้มคุ้มมากคุ้มจริงๆ อือหือ
โอ้
เนาะ ถูกใจวัยรุ่นไหม
กินไฟก็มี กินหวานช่วย
อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆคุณผู้ชม
อืมอร่อยนะ
อืมคุ้มอ่ะ เดี๋ยวกินให้หมดเนี่ย
แซ่บเพื่อนแซ่บมากแซ่บมาก หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง
อืม
วันนี้ป้านิดกับลูกชายก็ขอตัวลาก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้ากับลูกด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เสียงแห้ง